สวัสดีค่ะ เรากลุ่มสาววังค่ะ มีสมาชิกดังนี้นะคะ 1. นางสาวพรทิพย์ แจ่มจำรัส 2. นางสาวประภัสสร จันทบาล 3. นางสาวนิลวรรณ ศรีงาม และ 4. นางสาวกนกลักษณ์ เดชพละ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาเล่นไข่ตั้งโต๊ะนะคะมาเล่นเลยเลยค่ะน้องเจี๊ยบเอาวางครูเอาวาง น้องครูเอาวาง นับซิไข่มีกี่ฟอง
หกฟอง
ค่ะ
ไข่หกฟองกองอยู่บนโต๊ะ แตกดังโป๊ะเหลือไข่ห้าฟอง ไข่ห้าฟองวางอยู่บนโต๊ะ แตกดังโป๊ะเหลือไข่สี่ฟอง ไข่สี่ฟองวางอยู่บนโต๊ะ แตกดังโป๊ะเหลือไข่สามฟอง ไข่สามฟองวางอยู่บนโต๊ะ แตกดังโป๊ะเหลือไข่สองฟอง ไข่สองฟองวางอยู่บนโต๊ะ แตกดังโป๊ะเหลือไข่หนึ่งฟอง ไข่หนึ่งฟองวางอยู่บนโต๊ะ แตกดังโป๊ะเหลือไข่ศูนย์ฟอง
แตกหมดเลย นี่
เย้
การละเล่นนี้ส่งเสริมพัฒนาการเด็กในด้านภาษา จากการได้ร้องเพลง ได้ใช้การคิดวิเคราะห์ การสังเกต สามารถเล่นได้ตั้งแต่2คนขึ้นไป และยังสามารถส่งเสริมให้เด็กได้รู้จักได้เล่นเป็นกลุ่มได้